โอเคครับ หลังจากที่ เรานำไมค์มา แสดงได้แล้วนะครับ แล้วก็มาปรับแต่งที่ตัว property นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัว ไมโครโฟนนะครับหรือที่ หรือมาคลิกที่ property ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ general ก็คือทั่วไปนะครับ ตัวนี้ listening เราจะสามารถกำหนดนะว่าเราจะฟังเสียงตัวเราเองเวลาเราพูดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าติ๊กถูกตรงนี้ ก็คือ อฟังเสียงตัวเราเองขณะเราเราพูดนะครับ แต่ถ้าเอาออกก็จะ ไม่ได้ยินเสียงขณะที่เราพูดอยู่นะครับ ในส่วนของระดับตัวนี้ไมโครโฟนนะครับ ผมปรับที่ ร้อย ตัวไมโครโฟน boost นะครับ คุณจะปรับเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้า ปรับตัว boost เยอะ นะครับ ก็จะมีเสียง รบกวนเยอะ ตรงนี้ผมปรับไปที่ประมาณสิบเดซิเบล นะครับ พวกนี้ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ตอบโอเค แล้วก็ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็จะสามารถ นำไมค์ที่ คอมพิวเตอร์ที่มันหายไปนะครับ สามารถนำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีที่รูปไมค์ตัว ตัวนี้นะที่หายไปนะครับ เนี่ยตัวนี้ที่มันหายไปเนี่ยเราจะไม่สามารถนะครับบันทึกเสียงได้เลยนะครับ อาจจะมีใครบางคนหลงไปกด นะครับ ทำให้มันหายไปนะครับ ก็สามารถที่จะเอากลับ คืนมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม